สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเดียเช่นเคยนะคะ ในวันศุกร์ที่ 3 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้อยู่ในหน่วยวันชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในวันพ่อนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ดูแลท่านยามที่ท่านแก่ชรา ดูแลยามที่ท่านเจ็บป่วย แบ่งเบาภาระที่เราสามารถทำได้ เช่น ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำให้ท่านภูมิใจด้วยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันพ่อ สวมเสื้อสีเหลือง ทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพร เพื่อเป็นการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จุดเทียนชัยถวายมงคล เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ มอบดอกพุทธรักษาให้แก่คุณพ่อ ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับพ่อ เช่น วาดรูป ให้การ์ดวันพ่อ ปลูกต้นไม้
เรามาสรุปเนื้อหาในสัปดาห์นี้ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปกันค่ะ วันแรกนะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้นำครอบครัวนั่นเองค่ะ ผู้นำครอบครัวนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่ออย่างเดียวนะคะ บางครอบครัวคุณแม่ก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำครอบครัวด้วยเช่นกันค่ะ ผู้นำครอบครัวนะคะทำอะไรบ้างเอ่ย ทำงานหาเงินเพื่อใช้จ่ายในครอบครัวนั่นเองค่ะ คนในครอบครัวนะคะก็ต้องช่วยเหลือการทำงานบ้านนะคะ และก็เด็กๆก็ต้องเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็วันชาตินะคะ เด็กๆยังได้เรียนรู้สัญลักษณ์ประจำวันพ่อด้วยนะคะ นั่นคือดอกอะไรนะคะเด็กๆ เอ๊ะดอกอะไรนะ สีเหลืองๆดอกพุทธรักษานั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อมาค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็นผู้เสียสละนะคะซึ่งพระองค์ได้ทำโครงการเพื่อประชาชนเยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆและสุดท้ายนะคะในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความกตัญญูกตเวทีนะคะและกิจกรรมที่ทำในวันพ่อนะคะซึ่งเด็กๆนะคะสามารถปฏิบัติตนให้เป็นเด็กที่น่ารักได้ทุกคนเลยนะคะและก็ไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องทำในวันพ่อวันเดียวเท่านั้นนะคะ เราสามารถเป็นเด็กที่น่ารักนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ได้ทุกวันเลยเอ๊ะแล้วเด็กน่ารักเป็นยังไงคะเด็กๆช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการทำงานบ้านเช่นล้างจานถูบ้านกวาดบ้านหรือรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะเด็กๆและก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะรักเด็กๆมากๆด้วยนะและเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่น่ารักสุดๆเลยค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆวาดภาพระบายสีตามจินตนาการหัวข้อพ่อของหนู สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยวันชาติไปได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะเด็กๆและเด็กๆอย่าลืมนะคะเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพคู่กับผลงานมาอวดคุณครูด้วยนะคะคุณครูรอดูของเด็กๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าคุณครูเดียจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยอะไรคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ